เดือนสิบสองเป็งวันปล่อยเปรตออกจากนรกสู่โลกมนุษย์ ประเพณีความเชื่อของชาวล้านนาวันนี้รอยเรื่องเมืองล้านนานำมาเล่าให้ฟังครับ ตามตำนานประเพณีของสิบสองเป็งเล่าว่า ครั้งเมื่อพุทธกาลยังมีพระมหาเถระรูปหนึ่ง นามว่าพระมหาโมคคัลลานะ ได้เสด็จเดินทางไปยังนรกในเดือนสิบสองเป็ง นั้นเมื่อเสด็จไปยังนรกแล้วเกิดปาฏิหาริย์ไฟนรกเกิดดับลง ยมบาลทรงเล็งหันเปิ้นก็ทรงตรัสถามว่าต้องการอะหยังหรือท่าน พระโมคคัลลานะจึงตอบไปว่าวันนี้เป็นวันไฟนรกดับ สมควรให้เปรตสัมภเวสีผีนรกทั้งหลาย ได้ไปฮับของกินของตานในวันนี้ครับ จากนั้นท่านยมบาลจึงสั่งให้สุวรรณปล่อยผีเปรตทั้งหลาย ไปหาญาติพี่น้องวงวานที่โลกมนุษย์ คนเมืองเหนือจึงถือเอาวันสิบสองเป็งเป็นวันปล่อยผีปิกบ้าน เจ้าบ้านจึงเตรียมข้าวน้ำโภชนาอาหารเสื้อผ้าไว้ไปตานที่วัดในวันสิบสองเป็งนั่นเองครับ ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่าในปลายเดือนสิบสองตามปฏิทินล้านนา จะตรงกับเดือนก่อนออกพรรษาหนึ่งเดือนของทุกปี บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงคนที่มีบาปทั้งหลายที่ฮ้องว่าเปรตจะถูกพญายมปล่อยตัวจากนรก เพื่อให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์พบปะกับญาติพี่น้องบุตรหลานครับ ช่วงดังกล่าวผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ จะนำอาหารไปทำบุญอุทิศให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับที่ขึ้นมาจากนรก เพื่อมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ โดยในวันดังกล่าวคนล้านนาจะนิยมทำบุญโดยการนิมนต์พระมาแสดงธรรมเทศนาแบบคัมภีร์ธรรมะนั่นเองครับ